โตใดเสียบน้ำนะ
โตสายใหญ่ๆขาวๆนั่น เสียงเฮากะสิเปลี่ยนๆเด้อพี่น้องเด้อ กราบขอโทษขออภัย สบายดีเบิดสุผู้สุคน FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า เอ้า เฮ้ย หนุ่มคือหลายแท้เฮ้ย
ผู้ชายกูนี่เฮ้ย
มารอบ
กูกะ อันนี้แล้วมันสิพาให้กูเซาไข้หรือว่ามันสิใส่ไข้ตื่มเฮ้ย ตอนนี้เฮาปิดปากเด้อพี่น้องเด้อ ย่านหวัดติดหนุ่ม เป็นไข้ชูเอ้ย เมื่อคืนนี่นอนพอบ่ได้ นอนบ่ได้จักดี้เลย เจ็บคอ
ไปให้อันนั้นเด้ ตอนที่เข้าธนาคาร ปี๊ด อุ้ย เสียวๆ คือปืนจ่อหน้าผาก
มื้อนี้หนุ่มๆเต็มเถียงพี่น้องเอ้ย ค่อยย่ำกันเด้อ ย่านตกตาราง ค้างเถียงสิหัก เชฟเฮาพี่น้อง
ใช่ ไปก่อนกันอยู่แล้วเด้อ
เชฟเฮาอันนี้นะ สองคนนี่พี่น้อง เชฟใหญ่เฮา
อันนี้เป็นกรรมการ นักกรรมการ นักชิม
อยู่คลิปเด้อ เฮาก็นอนละแง่งละแง่งพี่น้อง เฮากินยาละยากลุ่มเฮา เออ
บ่มีกระดูกบ่
เฮ้ย เฮ้ย สะคอน หนังมันเฮ็ดได้นะ นำเขานะ
บ่มีกระดูกบ่
มีแหละ เขาต้มลงหม้อไปให้ กระดูกจักโลวะ ลืมเลย สามเนาะ แม่นบ่เฮ้ย กูก็ลืม อันนี้คือทีมงานกะสิมาครบบ่ครบแน่เนาะพี่น้อง
นั่งเต็งกี้บ่ได้เฮ็ดหยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้น้องแก้มบุ้มน่ะติดธุระว่าซั่น เฮาก็เอิ้นคือกันหัก เพิ่นติดธุระ พี่น้องเอ้ย
ส่งมายัง
โอ้ย สองหม้อพี่น้องเอ้ย จักข้าวเปียกนะมีอยู่ 10 โล จักบ่าวมีเพิ่นสิเฮ็ดจักโลพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปโลด ถ่ายไปโลด สิล้างเบิดเลยบ่ บ่าวมีสั่งว่าล้างเบิดบ่ ถามบ่าวมีก่อนติ
สบายดีป้าลุง คลิปใหม่บ่
คลิปใหม่
สบายดีป้าลุง
ถามบ่าวมีก่อนติ ลาวสิล้างเบิดบ่
ปูมี ปู ล้างเบิดบ่
อันนี้ใครอ่ะ องค์หญิงจ่อย เสด็จตั้งแต่ตัดโป่งบ่ทันตำ
สวัสดีท่านผู้ชม
ไผได้ยังอันนี้เฮ้ย มันยัง ไผได้นะ
ประมาณได้
หึ อุ้ย อยากเด้
มันแซง
ถ้าไผได้กินแล้วบ่มีไผแซงได้นะ
เบิ่งลำน้ำกันได้จัง
เออ เบิ่งโลด หัวก็ออกเรียบร้อยพี่น้อง สิโล่งบาดนี้ โล่งโจ้งเลยเถียงเฮา ป้าสูเอ้ย กูสิลักรถไปขายนี่แหละ จะแม่นหลาย นักเฮียนกะคือสิมาเบิด ฮู้ว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวานนี้กะไปแจ้งนายครูไว้เนาะ ยังก็ว่า โรงทานวันนี้ โอ้ย เจ๊สายเมื่อยแฮงพี่น้อง ลอยเด้ ดีแต่มีทีมงานเพิ่นขยันกัน ช่วยกันคนละไม้ละมือ โรงทานมื้อนี้ต้องขอบใจคุณพี่คนสวยทางเยอรมัน แล้วกะคุณพี่คนสวยทางฝั่งไทยเนาะ ประกอบส่วนนะ คุณพี่คนสวยทางเยอรมันนะ 2,000 พี่น้องเอ้ย ทางฝั่งไทยนะ 1,000 1,000 บาท <coughs> โอ้ย หายใจบ่ออก ไปแฮงมาใส่ผ้าปิดปาก บ่ได้กินเลย ใจอยากหลาบอยากขูด ใจอยากหลูดอยากขาด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาไวเกิน
งานนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่เจ้าภาพก็น็อกพี่น้องเอ้ยตอนนี้
ภาพด้วยอยากลุกย่างไป
หนุ่มๆ ขนน้ำค่ะ ไปโฮงเฮียน อ้าว ไปใส่สนองน้ำเด้ อ้าว ตานไผ่มา พะไปลี่อยู่ผู้ กำลังสิทยอยไปพี่น้อง บ่าวมีกำลังลงมา จะมาทำหม้อใหญ่ยกไปให้เด็กๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเส้นพี่น้อง แต่ก็ถือถ้วยกับบ่วงถ่าเลยบ่ ที่ก็ ไปโฮงเฮียนอยู่ ถือลำหล่อลำหล่ออยู่ไป แม่เฒ่าสิพาลุย แห่งการย่างลงโซ่งเล็งเส่งอยู่นี่นะ <coughs> ทีมงานกะสิมาบ่ครบปานใดเนาะ หรือว่าแนวใด แม่ตาเกี่ยวข้าวบ่สุ ฮะ บรรยากาศทำไมดีดี เด็กๆ เด็กน้อยหลายอยู่บ่นี่ โอ้ พี่น้องจุ่มนะ เพ เอาไปโฮงเฮียนเพ ไปปงยังนะหั่นนะ โอ้ย
ดีป่าลุง
ว่าแล้วนะ ครูใหญ่ก็บ่ได้มาว่าซั่น เป็นหวัดเป็นไอ นายครูบ่แม่นหลับแล้วบ่หั่น นายครูใหญ่บ่ได้มาบ่ หากเพิ่นฮู้อยู่ซะ โอ้ วางนั้นเลยบ่ ตั้งหั่นแหละ เก็บขึ้นนะ แนวอัดขยะนะ ผู้ใดเฮ็ดตก เอาโต๊ะมาตั้ง เอาโต๊ะตัวใด โอ้ย เรียงกันดีๆ นี่กว่าน้ำนะ ถิ่มละเงงละง่างอยู่ ตั้งพู้นแหละ สุดเสาตัวน่ะ นี่ๆ ติดเสาตัวนี้ ไม่ตั้งลุ่มบ่ ตั้งลุ่มก็ได้ โอเค เออ น้ำก็เอาไปเรียงกันค่ะ ใส่บ่วงเด้ ไผถือบ่วงมา เด็กนักเรียนกะบ่มาเบิดปานใดพี่น้องเอ้ย
ว่าไปตีอันนั้นหลังมาเบิดแล้วพี่น้อง ตีบาทเดียวนี่ได้โพนขนาดเลย ตี 3 บาท
อยากหน่อย ไปดีป้าลุงมึงดูลูก โอ้ย อย่าเพิ่ม อย่าเพิ่มไป เว้ากับเฒ่าก่อน ป้า บักหำมาเข้าโฮงเฮียนสวยแท้ลูก แม่ไปไส แม่เจ้าไปไส
ว่าสิเว้าแน่
เว้าเบิ่งดูลูก
อันแม่เฒ่าโทรไป อันให้มากินข้าวเปียก แม่ข้าน้อยบ่อยู่ว่าสิลูก แม่ข้าน้อยไปเที่ยวว่าสิ
กะโพด
น้องอ้าย
โตแตกโตแตนซะ ฮอดบ่ 30 โล
30 แล้วแต่เฮิงจะว่าปลายแล้วบ่จัก
ย่าน 30 ปลายเลยแหละ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นมา
แม่ทุกท่านพี่น้องเอ้ย
โทรไปหาแม่น้องอาเต้ เพิ่นบ่ว่างซ้ำว่าซั่น
เพิ่นบ่ว่าง
เห็นเพิ่นมักกินข้าวเปียก แม่อาเต้นะ
แม่นหั้นแหละ
แต่เพิ่นบ่ว่าง หนา เป็นตาซัง ไปถ่า ไปถ่าเด้อลูกเด้อ จักหน่อยหม้อย่อไป หม้อกำลังแล้ว
ว่าไปที่จากบักต้นถูกไปไหม
ถึงไหนแล้วคะ เด็กๆ หิวแล้วค่ะเชฟ
ไปใส่เลย
เชฟว่าเราก็ดังไฟอยู่นะ แต่มันไม่พด
จะใส่แป้งนัว
จะใส่แป้งนัว
นี่เด้
ของตะกี้มันก็นัวแล้วเนาะ ข้างในมันหม้อน้อยนี่ บาดพอมาตื่มหม้อ เพิ่มหม้อ
วิตามินซี
ลง ลงน้ำ
ไม่ได้ซ้อค่ะ
ปรุงว่าบ่จะถงแล้วซะ
เอามาถุงเดียวหั่นแหละ รสดีนะสองถุง
เจ้าก็เลยซอยก่อนเนาะ
มันน้อย เอาเส้นลงแล้วท่านผู้ชม
เอาเส้นลงแล้วมันก็จะเต็มหม้อ มันก็จะล้น
อันของท่านภูมิมานี่นะ เอาใส่นี่นะ
มา กูเตรียมห่อ
ถือกล่อง เขาสลัด
ถือกล่องน้อยแต่ว่า
เขาใส่มันมา แล้วเขาก็สิใส่หมูเมือ
โอ้ย
ในสิได้บัดนี้นะ พอแล้วบ่มี เอาลงหม้อน้อยลงเบิ่งบ่
น้ำมันขาปากมันอยู่เห็นอยู่จ่อย
โอ้ย ป้ามีให้ข่อยอยู่ไผข่อยอยู่บ่ได้ดอก
น้ำสิลด ตักน้ำ
ว่าก็บ่ใส่ปืนมันก็บ่อันโผดจะเถื่อ
น้ำมันหลายโพดเลย
ตักออกเลย ตักใส่หม้อแกงใส่ผักนะใช่เลย
เอาหม้อมาสิ
ตักใส่หม้อน้อยนะไว้
เด้ในหม้อนี่ หม้อน้ำข้าวหิวอยู่นะ
หม้อนี่ก็สิลง เออ ลงเลยโลด
น้ำเต็มกิโลอยู่
10 ถุง
เบิดบ่เฮ้ย สะคอน เอาลงเบิดบ่ อย่าเพิ่งเบิดติ อย่าเพิ่งเบิด ไว้หม้อใหญ่นำ
เดี๋ยวมันพอดีจัง
เอาขึ้นไป เออ เอาขึ้นไป
เลิกจังตัก
เอาขึ้นไป เออ
เอาขึ้นใส่หม้อน้อย หม้อใหญ่บ่
ตัวนี้ตักน้ำตัวนี้มาใส่บ่เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้น้ำหลายโพด
หาหม้อคนนั้นมาตัก
เฮ้ย หม้อน่ะ ยาว เทใส่ตัวใดไว้น่ะ ตัวมันเงินเดียวน่ะ
ปลายังคือบ่ลงรถ เดี๋ยวตัวสุกตัวบ่สุกเป็น
เจ้า เจ้า
ไก่มันอยากหาไข่
โอ้ย ควัน
มันขึ้นห้างมัน
เออ แล้วก็ตักน้ำมันใส่หม้อตัวนั้น
เทน้ำออกจอ เดี๋ยวตักน้ำใส่หม้อ
คนจะมากินไปตาไหน
ควันยังมาไล่หาว่าสิเอาผัวอยู่ไผ มันยังสิมาควัน
มีคำเย็นก็ได้
กำเย็น
เฮ้ย
ผู้ยังบ่อยากหัวอยู่
กูจะไปอัน แต่งให้เราบอลมึงอยู่กำน่ะ มึงมักอยู่กำเย็นน่ะ กูจะเอากลางเดินเลย
จบนะคะท่านผู้ชม พี่จ่อยสิเอาผัวเอาลูก มันสิอยู่กำเย็น มันบ่อยู่ไผ
แล้วมึงอยู่ก็คานน้อยเต้นก็ได้ อยู่กำน่ะ
อยู่กำเย็นบ่
อยู่กำเย็นนั่งว่ะ
อยู่ใกล้หนองน้ำพุ้นนะ ใกล้กันหนองเจ้านั่นน่ะ เจ้า
หมูยอกะสองถาดพุ้นนะ ป๊าดเด้ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ตั้งสายนี่เอาลงตอนใดเฮ้ย สาคร
เอ้า แม่ลูกแซ่ลูก
ตัวนี้แหละมันแสบ
ยังนี่เนาะ
ยังนี่นะแม่
เครื่องเน้นๆ
บ้า ไปตั้งแขกสินอน
โอ้ย น้ำซุปมันเนี่ยเอาไปกินหมูกระทะ
เนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้วไปกินหมูกระทะ
เอาลงมาสิ อันนี้นะ
โอ้ ปูมันยืนว่างอยู่
ผักเพิกเฮาก็สิใส่เลยบ่
บ่แล้วใส่แต่ผักตั้งสาย
โอ้ ผู้ใดสิซื้อบัตรเติมเงิน
พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
ควัน ควัน
ขอบคุณคุณพี่คนสวย สาธุบุญนำกันเด้อพี่เด้อ
เฮ้ย เองสิพึกไว้ก่อน
ทั้งสองท่านแล้วก็หลายๆ ท่านเนาะ สาธุบุญนำกันเบิดสุขุสุคน แล้วก็ทีมงานนำเนาะ มาเฮ็ดซอยกัน มากินซอยกันพี่น้องเอ้ย
จะยืนหาอะไร
<coughs> กระเทียมเอาลงตอนไหนซะเฮ้ย
10 นาที
ควัน ควัน
10 นาทีมันสิบ่ทนอยู่ บัดอยู่กำฮ้อนติ มันอยู่เป็น 10 มื้อมันบ่ทนแล้วตัวน่ะ อยู่บ่ได้ดอก เขาทันสมัยเลย เขาให้อยู่กำเย็นก็อยู่ไปโลด
ควันหลายกู
โอ้โห หมูยอนี่ก็สองกะละมัง
ผักตั้งสายนี่ได้บ่ มีเอาลงเลยบ่
เดี๋ยว
ฝีมือบ่าวมีสะอย่าง โทรไปหาเจ๊อำมาลานะ เฮาบ่ติด
นางไปเกี่ยวข้าวว่ะ
เวลาเพิ่นมาเม้นอีกได้ ว่าฉลองนะ เอิ้นแหน่เด้อ เพราะว่า
เอาต้นไปหาในหมู่
โอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
หมูก็หลายหลาย หมูน่ะก็เน้นๆ หมู หมู มีทั้งหมูหยอดแล้วก็
วานนี่ฮู้บ่ เกือบมาบ่ฮอดเฮือน วานกับเจ๊ดำฮู้บ่ ไปซื้อของน่ะ
น้ำมัน
รถจักรนะ เจ้าสิหัก
น้ำลงอีกแล้ว
เออ ก็บ่เป็นหยังดอก น้ำมันต้มสุก
ตัวนี้เด้ ตัวนี้
แซ่บสุดๆ พี่น้องเอ้ย
หม้อน้อยนี่แซ่บ หม้อมันเค็มเอ้ย หมูมันนอนก้นอยู่ล่าง
เราเตรียมจะจวดนำกันกับเด็กน้อยแล้วก็ทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ซ้ำสิกิน
<coughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ
เน้นๆ คือ
ที่เลี้ยงเหลือเกืออิ่มเนาะ <laughs> ให้ลูกหลานแล้วก็ทีมงาน
เด็กๆ เข้าห้องบ่
เออ เข้าห้องจะหน่อย พอดีนะ เฮาโจมไป
เลิกเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า
ตั้งสายเฮ้ย สะคอน เอาลงหน่อยสิคะ อยากเห็นจังเลยอ่ะ
โอ้ย นั่นนี่เด้อบ่มี
<laughs>
เหี่ยเบิด
มันสิกายหมอ
เฮ้ย ผักเฮา ซุเฮาไปเบิดนะ เอาไว้ดีๆ เด้อ ไก่ขึ้นสะเบิดเด้อ น้องออนอุมาหาก็ลงแต่เถียง อยู่ลากถ่ายหมดเลย
ออนอุมา
ไปพอๆ ตอนแซ่บนำกันเนาะพี่น้อง กับทีมงานแล้วก็เด็กๆ
ตบสื่อดัง
ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
แค่นี้ก็
ทุกๆ ท่านที่เคยทำบุญร่วมกันเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะท่านผู้ชม
ซิมดูว่าหม้อน้อยนะ
สบายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
สะอ่อนหมู หมู